สวัสดีค่ะ เด็กๆ ที่น่ารักของคุณครูตุ๊กตานะคะ เจอกันอีกแล้ว อ่าเรามาฟังเพลงนี้ดูสิคะคุณครูตุ๊กตาจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ อาบน้ำแล้วสบายตัวสระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมผักหอมน่าดมเพราะเราแปรงฟัน ดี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 เพลง อาบน้ำนะคะ อาบน้ำสระผมวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอาบน้ำมวยหนูทำได้นะคะการอาบน้ำสระผม อาบน้ำทำไมสระผมทำไมคะ สระผมเพื่อให้เชื้อโรคจากผม ออกไปแล้วผมหอมอาบน้ำก็จะให้เชื้อโรคจากตัวของเรา เหงื่อนี่คือเชื้อโรคนะคะเล่นทั้งวันเล่นทั้งวันมีเหงื่อออกนะคะเหงื่อออกตามร่างกาย แล้วก็อาบน้ำชำระเหงื่อใครให้สะอาด เชื้อโรคจะในร่างกายจะไม่มีนะคะ ไหนใครเคยอาบน้ำเออเก่งมากเลยอาบน้ำทุกคนเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว อุปกรณ์ในการอาบน้ำมีอะไรคะ มี สบู่หรือสบู่เหลวสบู่ก้อนนะคะ ขัน นะคะหรือแก้วน้ำแก้วน้ำต้องแก้วใหญ่ๆเหมือนขันเลยถ้าเอาแก้วน้ำเล็กๆไม่ได้ ต้องเอาแก้วน้ำใหญ่ๆเหมือนขันนะคะมี ที่ถือ สระผมนะคะจะมีแชมพูของเด็กสระผม ชำระผมให้หอมๆจะได้ไม่มีเหา อาบน้ำบ่อยๆจะได้มีจะได้ไม่มีเชื้อโรคไม่เป็นอะไรเขาเรียกว่ามีตุ่มๆขึ้นเป็นผื่นขึ้นนะคะชำระร่างกายให้สะอาด อาบน้ำสดชื่นไหมคะถ้าอาบน้ำสดชื่นนะคะคุณครูก็อาบน้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องชำระร่างกายโดยการอาบน้ำจะได้หอมๆสดชื่นเวลานอนหรือไปเที่ยวก็จะได้หอมๆไม่เหม็นมาโรงเรียนใกล้เพื่อนอย่างเงี้ยเวลาเพื่อนใกล้ๆโอ้ผมหอมตัวหอมเพื่อนๆก็อยากอยู่ใกล้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องอาบน้ำทุกวัน สระผมด้วยนะคะเด็กๆที่น่ารักของคุณครู เข้าใจไหมคะอ่าเข้าใจแล้ว คุณครูจะให้ทำใบงานโดยการระบายสีอุปกรณ์ในการอาบน้ำนะคะมีแชมพูมีสบู่มีขัน ถ้าสระผมเสร็จแล้วก็จะมีหวีหวีผมให้ อ่าหวีให้หวีเสร็จแล้วให้ผมสวยๆงามๆนะคะเข้าใจไหมคะเข้าใจแล้วพรุ่งนี้ เจอกับคุณครูตุ๊กตาใหม่วันนี้ พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ